ไม่ใกล้ไม่ไกล ก็ยังหน้าบึ้งเหมือนเดิมอ่ะ วิธีไหนมั่งอ่ะน้องชอบน้ำเย็นหรือเปล่าหรือน้ำร้อน พวกนั้นชอบน้ำอุ่นเหรอมั้ง ไม่รู้อ่ะเอาสองอ่างเอาสองอย่างมาผสมกันแล้วจะน้ำอุ่น น้องชอบทีนที มา อาหารปลาสุดแสนอร่อยของเรา เดี๋ยวเอาไม่กินอ่ะ มามามี่ โคตรช้า เดี๋ยว ลืมไปเลยต้องคาบของนี่ดีกว่าตกแต่ง โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย ตาผม โอ้ผมเพิ่งรู้แฮะว่าผมมีเหล็กเยอะจนผมสามารถคราฟได้หมดเลยฮะ แต่ว่าไม่ครบเซตแฮะ คราฟไม้ ผมจะคราฟสติ๊กเพื่อตกแต่งนะ พอเลยนะแค่นี้กัน จะได้ใช้มัดเจ้าแมงกะพรุนของเราด้วยแมงกะพรุนของเราจะได้ ไม่หนีไปไหนนะ ก็น่าจะได้อะนะบ้าน แบบนี้สวยอยู่ เขาทำอย่างนี้ก็สวยอยู่นะ แล้วก็บนนี้ อ๋อใช่มันติดนี่หว่า อันนี้คืออะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ทางอะไรเนี่ย <laughs> ทางอะไรเนี่ย สร้างอีก2อันแล้วกันนะจะได้ครอบครัวเลย โอ้ยระหว่างทางก็เก็บไอ้นี่ไปด้วย Stick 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 ของเรา stick ไม้ผสมกัน นี่แต่พอว่าเกิล3ตัวแล้ว เอาล่ะ ส่วนผสมทั้ง4อย่างนี้ ผสมกัน จะได้สิ่งมหัศจรรย์ ชึบชึบ ขาดอีก1อันไว้ไหนวะ ไว้นี้มันอึ๊บ นี่แหละดีละ เนี่ย ใช้ได้ที่เหลือก็ไปตั้งเนอะ น้องน่าจะบินไม่ได้ใช่ไหม หรือบินได้วะ เกิดมาบินได้หรือเปล่าเหมือนนกเลย ไม่ได้ดิ ปกตินก ผมจะ <laughs> ผมคิดแบบจริงจังมากเลยเมื่อกี้อะ จริงจังมากเลยเนี่ย น้องน่าจะบินได้เลยมั้ง หรือว่าน้องบินไม่ได้บอกมา อย่าทำหน้าบื้อ มา อยู่ดีๆ เรือไร้น้ำตา กดหัว กดหัวให้หัวเบ็ดไปเลย พี่สมองเองไม่ปอกแล้วไงวะ ตื่นมั่งดิ จะทำเป็นโคม่าไม่ได้เพราะว่า นอนไปเถอะนะ ผมไม่ไหวแล้ว อย่างน้อยก็ตื่นด้วยแหละ ผมอยากใช้งานมันเร็วๆ อย่างเดียวอะ ถึงแม้ว่าแบบมันต้องรอมันโตด้วยดิ ไม่ใช่รอมันแค่นี้อะ ต้องรอมันโตด้วยอะ น้องโตแล้ว ทีนี้น้องโตเสร็จ อุ้ย เอ้ย น้องโตเสร็จแล้วเราต้องพาน้องไปทำงานเลยนะ ใช้แรงงานเด็ก ใช้แรงงาน โอ้ย ไม่ใช่แรงงานเด็กนี่หว่า ทุนกรรมนี่หว่า โอ้ย มา ตื่นหรือยัง ใช้เวลา 20 นาทีหรือเปล่า หรือว่า 1 ชั่วโมง 1 วัน 1 ปีนะ ไม่แน่ใจ ผมใช้น้องกบมูห้าเอาละ มูห้าห้าเรา มูห้าดมผัก ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้วนะ ผมว่าไปสำรวจผักเพื่อช่วยดีกว่านะ ผักเขาเป็นไงมั่งวะ ไม่ได้เก็บผลผลิตมันเลยอะ สวยเหมือนกันนะ เขาปลูกจนแบบ ปลูกมันกลายเป็นอะไรสักอย่างไปแล้ว แน่ อันนี้ อุ้ย ตาย ไม่น่าพามาเลยอะ ยังจำได้อยู่เลยเนี่ย